เอาร่างของตัวเองเข้าขวางทางดาบครับ ช่วยพระสวามีให้หนีพ้นจากความตาย นี่ครับขุนมังลาลา
เฮ้ย มาขวางดาบกูเป็นใครวะ
ข้าพเจ้ามีนามว่ามังลา เป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินพม่าใต้ จะยอมให้ท่านทำร้ายใครอีกต่อไปไม่ได้
มึงน่ะแล้วมังน่ะล่ะกูอยากจะเจอมานานแล้วตาย
เอาแล้วดูชมที่รับ มังนาลาแห่งพม่าใต้ครับก็ปกป้อง เป็นฐานที่จงรักภักดีนะครับ เอา เฮ้ย นี่ครับ มาพบกับผู้เป็นพ่อ
ตอนนี้องค์หญิงถูกทำร้าย หนีหายไปไหนก็ไม่รู้ ที่สำคัญเลยตอนนี้พวกเรากำลังจะแพ้
เอาเราจำไว้เร็ว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกพ่อ เจ้าไม่ต้องกลัวเลย เจ้ารีบพาลูกหนีไปพร้อมกับองค์หญิง ผ่านมาสงครามสงบเมื่อไหร่เราค่อยกลับมาเจอกันที่บ้านไม่ต้องกลัว เจ้าไปกับพ่อไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเจ้าอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัว
เอาเฮ้ย
เจ้ารีบพาลูกหนีไป แต่สงครามเมื่อไหร่ค่อยกลับมาที่นี่ ทำไงพาแม่จะหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงรีบหนีไป
เฮ้ย หนีไปไหนไม่รอดแล้วเว้ยมังนาลาไอ้มังนาลา
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ต่อให้มีปีกบินมันยังจะหนีกูไม่พ้นเว้ย เตรียมตัวตายเลย เข้ามา
เอาแล้วครับ
ไม่ไม่กูมาเอ้า
หวังเอาชีวิต ได้รับลูกสาวยกมือขึ้นไหวขอร้อง
อย่าฆ่าพ่อหนูเลย พ่อลุงจ๋า ลุงฆ่าหนูก็ได้ แต่ลุงอย่าฆ่าพ่อหนูเลยนะ
ไอ้มังนาลา จะตายตรงเรียกลุงเนี่ยนะ อยู่เฉย ท่านแม่ทัพมังนาลา ตอนนี้ ท่านได้พ่ายแพ้กับเรามังสุรเดชแล้ว ชีวิตของท่าน อยู่ภายใต้กำมือของเรา นับว่าท่านยังดวงแข็ง ที่ตอนนี้ลูกสาวของท่านได้มาขวางทางดาบเอาไว้
เออ อยู่เฉย
ไม่เช่นนั้น ชีวิตท่านต้องหาไม่ด้วยน้ำมือของเราเป็นแน่
เฮ้ย
แต่ท่าน มีฝีไม้ลายมือดีจริงๆ เราชักชื่นชอบในฝีไม้ลายมือของท่าน แม้แต่ขุนทหารของเราหลายคนในที่นี้ ก็ยังไม่อาจมีฝีมือทัดเทียมท่านได้
พระองค์ท่านเนี่ย แต่เจ้าหญิงก็สู้มันได้นะแม่ค่ะ
หุบปากท่านนะ ทำอะไรล่ะ
จะเอายังไงว่ามา
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เราอยากได้ท่าน เข้าไปอยู่ในการเสพในพม่าเหนือ แผ่นดินพม่าใต้เคยให้ท่านมากเท่าไร ข้าพเจ้าเมืองสุริยะจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพียงแค่ท่าน เป็นรองเรามังสุรเดชเพียงผู้เดียวเท่านั้น ทหารเป็นหมื่นเป็นแสน จะอยู่ใต้กำมือของท่าน
ท่านมังสุรเดช ข้าดีใจ ที่ท่านชื่นชอบในเพลงรบของข้า แต่จำเอาไว้ด้วย ถ่ายมังนาราแห่งแผ่นดินพม่าใต้ ต่อให้แผ่นดินกลบหน้า ก็จะไม่ยอมไปฆ่าสองเจ้าตาสองหน้าเด็ดขาด ข้าไม่ยอม
ท่านมังนารา นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีของชายชาตินักรบ ในเมื่อท่านเห็น ว่าชีวิตของตัวท่านเองไม่มีค่า แล้วถ้าหากว่า มันเป็นชีวิตของเด็กคนนี้เฮ้ยอันนี้
อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยใช่ไหม ทำอะไรอ่ะจะได้ทำไมวะ
ไม่ ดูลิเกดูเงียบๆเลย พระองค์ท่าน ท่านมังนารา
โอ้อยู่เฉย
ถ้าหากเป็นชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ ท่านยังจะเห็นว่ามันไม่มีค่าอีกหรือเปล่า
ท่านจะทำอะไร เอาชีวิตของเด็กมาล่องั้นเหรอ คนอย่างท่านไม่กล้าหรอก ฟังไว้ดี กูมานาราไม่ยอม
พระองค์ท่าน ไม่กล้าเลย ถ้าหากท่านไม่ยอมไปกับเราโดยดี
นิดเยอะ
ถ้าอย่างนั้นชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ ก็ไม่มีความหมายอะไรต่อเรา
ช้าคน
หวังเจ้าชีวิต
ท่านมังสุรเดช จะฆ่าเด็กจริงๆนะ ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้วท่านมังสุรเดช
ยอมแล้วก็ดี จะได้ไม่มีการเสียเลือดเนื้อ
ถ้าท่านให้ข้าไปเป็นครูฝึกดาบ ข้าก็ยอม แต่ชีวิตของเด็กคนนี้ข้าขอละ เด็กชีวิตของเด็กคนนี้มีค่ามาก มีค่าสูงเกิน แผ่นดินพม่าใต้ทั้งประเทศ
ท่านหมายความว่ายังไงกัน นี่เป็นลูกสาวของท่านไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ ความจริงแล้วเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของข้า เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกข้าธรรมสุรเดช แต่เด็กคนนี้ เขาเป็นธิดาแห่งแผ่นดินพม่าใต้ ชีวิตของเด็กคนนี้ข้าขอละ
เป็นธิดาของมหาราชาอย่างนั้น เอาเถอะ ท่านอย่าเป็นห่วงสิ่งใดเลย ตัวท่านเองเราจะรับเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดี จะแต่งตั้งเป็นราชครูหลวง ส่วนเด็กคนนี้ ท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วง นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะขอแต่งตั้งให้เด็กคนนี้ ขึ้นเป็นราชธิดาแห่งเรา เด็กคนนี้จะมีนามว่าราชธิดาแพรสยา ลูกสาวของเรามังสุรเดช หวังว่าท่านคงพอใจ
เอาละ
เชิญเสด็จเลยพี่บอกท่าน เดี๋ยวให้มาลาก็มาให้ทรงตัวเองไม่เลย
มังนารามีชีวิตอยู่รอดเพราะลูกสาวของตัวเองแท้ๆ
เฮ้ย มาลา เมื่อกี้กูสู้มึงได้นะเว้ยแต่ไม่อยากจะสู้แค่เสมอกลับบ้านก็พอ
เฮ้ย อ้าวเจ้าของรถทะเบียนกไก่จอจานสามสี่สี่ห้า สุพรรณบุรีครับไปขยับรถเธอด้วยครับสามสี่สี่ห้า ส่วนทางด้านลูกและเมียครับเห็นเหตุการณ์แต่ก็ไม่กล้า ด้วยความเป็นห่วงพระราชธิดาองค์น้อย
นันทยา น้ำตาไหล เจ็บหัวใจ ปวดแผล ถูกเขาทำเจ็บแสบ มากแอบดูผัว เห็นแม่ ถูกระหู แต่ ไม่ทั่ว ผัว ต้องถู กเขาจับ ลูก ก็กลับเคราะห์ร้ายต้องต่างแยกต่างย้าย แตกกระจาย ไปทั่ว สุดตัว มัน เพราะมันแตก ถึงคราว ต้องแยกครอบครัว
นี่ครับจำเป็นต้องทนลำบากครับ ด้วยความเป็นห่วง
มังลายเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วใช่ไหมลูก
ของพระธิดาและลูกชาย
แม่ ถ้าในเมื่อมังลายเห็นแล้ว แม่อยากจะขอให้มังลายจงจดจำเอาไว้ ว่าองค์ราชธิดาน้อยองค์นี้ คือน้องสาวของลูกแท้ๆเราจงรัก และปกป้องชีวิตของเขา ให้เหนือกว่าชีวิตของเรา เข้าใจไหมลูก พระราชธิดาน้อย ถึงองค์พระองค์จะไม่มีแม่ แต่หม่อมฉันนันทยาคนนี้ จะเลี้ยงพระราชธิดาน้อยให้เหมือนลูกแท้ๆของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะตั้งชื่อพระราชธิดาน้อย ว่ากุสุมาไปอยู่กับแม่นะลูกนะ ไปลูกมังลาย
และแล้วก็พาลูกชายครับเนี่ย